เนี่ยดิดเองเรียกเกมรถนะ Hi everyone, keep subscribe and follow me, have fun with my video, enjoy. วันนี้ดิดจะมาเล่นรถ scooter นะตามคำขอของฟีมเด็กบ้านๆคนที่สองนะ Night XR แล้วก็ไอดัน คนที่สามก็คือไอดันหิมะด่านเมืองไปดูกันเลย Today I'm gonna play a scooter in the winter and city. Let's see. โอเคนะ อันนี้ก็เป็น scooter นะ วันนี้เป็นวันจันทร์นะ อันนี้ก็เลย นั่นแหละ ก็เลยแต่งชุดเป็นสีเหลืองนะ อันนี้คือ winter นะปังวีจีแปะนิ้วโป้งกันไปเลย มาอาจจะมีเสียงแทรกนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะ แต่ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าคลิปมันมีปัญหาหรือเปล่านะ เพราะผมเห็นมันเป็นสีเขียวอีกแล้วนะ มันก็เห็นเป็นสีเขียวอีกแล้ว ก็ไม่รู้มันเป็นอะไรของมันนะ แล้วโทรศัพท์ผมมันจะดีด ก็คือมันเสียนะ แต่บางทีมันก็ดูได้นะ แต่แท็บอีกเครื่องนึงเครื่องใหม่ที่ได้มาก็คือเขาแจกเนาะ ผมไม่ได้ซื้อเอง เขาแจกนะ มันก็ดูเป็นสีเขียวเหมือนกันนะ แล้วก็ไอ้ถามรถสปอร์ตกี่บาท ซื้อกี่บาทนะ ผมจะตอบ เอ้ย อะไรเนี่ย เท้ามุดดินอีกแล้ว ผมจะตอบเลยว่า1 ล้านบาท เอ้ย ไม่ใช่100,000 100,000 100,000นะ แต่น่าจะหนึ่งเออใช่ใช่100,000โอ้ย รอดได้ไงวะเนี่ยเมื่อกี้ แต่ว่ารถอีกคันหนึ่งเนี่ยเป็นรถบิ๊กไบค์อะ ประมาณ 90,000ไม่ก็100,000นะจำไม่ได้ น่าจะประมาณ 90,000ไม่ก็100,000จำไม่ได้นะ ก็โทษที ก็คือตันมานานแล้ว หมายถึงรถตันนะ ตันนานแล้ว ก็เลยจำไม่ค่อยได้ scooter ที่ไม่ได้อัพเลยนะ เพราะว่าอันที่มีหมวก scooter มันก็คือตันแล้ว อันที่พยายามให้ตันทุกคันนะ แต่ก็ยังไม่ได้ เพราะตังไม่มี <laughs> ตังไม่มีเฉยแต่ถ้าเกิดซื้อ100 บาท 100 เพชรดิ มันได้แค่ 10,000 บาทเองนะ โอ้ตาย ซึ่งมันไม่คุ้มไง ก็เลยไม่ได้ซื้อ คุณนี่ ป้างไปดีจี ลืมไปเลย FBI นะครับ ผมก็แวะไปดูช่องแล้วนะ ก็น่าสนใจนะครับ ช่องนะ ผมก็กดติดตามแล้วนะ แล้วก็ Happy New Year นะครับ ปีใหม่แล้ว <laughs> จะไม่ออกเลย เอ้ย ติด ไม่ใช่ ขอให้มีความสุขนะ แล้วก็ได้แต่อะไรดีๆ <gasps> อุปปังไปดีๆตีลังกาไปหนึ่งตลบ โอ้ยตายอีกแล้ว เห็นไหมว่าผมมีตั้ง 14,000 ถือไป โอ้โห เพชรไม่มีอะดิ ซื้อแต่ว่าเพชรไม่มี เฉยเลย ตื้อดื้อดึง ตื้อดื้อดื้อดื้อ อเมริกา อุปังไปดูทีโอ้โห subscribe มีกดตามด้วยครับ โอ้ยเอ้ยเมื่อกี้รถแยกล่างออกมาเป็นสองท่อนอะไรวะเนี่ย โอ้ยดูขาดิเห็นไหมว่าขามันเป็นอะไรขาผมมันจะตายหรือไง มันเป็นทิพย์จังเลย ขาไม่ทำงาน รถก็จะพังอีกสุดยอด หน้าแหกไป โอเคต่อไปด่านเมือง มันไม่น่าให้ใช้เงินปลดล็อกเลยผมไม่มีเงินนะดิน่าจะให้ใช้เพชร แต่เพชรคนอื่นเขาก็ไม่มีอีก ชีวิต เงินก็ไม่มีเนี่ย ถ้าเกิดมันส่งเงินนะได้อะผมจะแบบเอาแล้วนะ ขอเงินหน่อยครับถ้าเกิดส่งได้ เพราะผมไม่มีเงินแหละในเกมอะมีแค่42,000คิดดูดิโหโคตรน้อยเลยเอาไปทำอะไรไม่ได้นะ42,000แหละ อัพรถได้นิดเดียว นี่ขนาดรถเมล์ที่แบบถูกถูกตอนที่เราซื้อมา ประมาณ 10,000 ไม่ก็ 14,000 เวลาอัพจริงอยากกะ100,000ผมอัพรถเมล์บวกกับ scooter 300,000นะ รถเมล์ไม่พอแต่ scooter พอรถเมล์ได้นิดเดียว แต่ตอนนั้น scooter ก็อัพเยอะแล้วนะ สเกรามตุงดุงดุดุดุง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 ดุดุงตึดึงตึดึงดึงที่ผมเล่นด่านเมืองได้เยอะกว่าด่านนั้นเพราะมันง่ายนะ ดุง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 อะไรกันครับเนี่ย หัวมุดใต้ท้องรถและ ผมเป็นช่างซ่อมไฟฟ้าได้ไงฮะไม่ต้องมุดดิน ย้อนไป 1,000 นะ เดี๋ยวคุณก็จะเห็นเองนี่ อ่ะเดี๋ยวให้ดู ฉากนี้แหละ ตุ้มเปรี้ยว เนี่ยนะตอนนี้ เอ้ยไม่ใช่ ดู ปั้งไปหนึ่งทีนะแล้วก็ปั้งไปหนึ่งที แล้วก็มันก็ตรงไงอันเนี้ยแล้วรถผมมันก็แบบ หนึ่งรอบสองรอบสามรอบแล้วมันก็เป็นเงี้ย หัวอยู่ใต้ท้องรถแล้วผมก็ จะไปต่อแล้วก็ RIP อะไรกันครับเนี่ย อเมริกา ปังไปหนึ่งที ปังไปหนึ่งที ทำไมสมาเสก ปังไปหนึ่งทีปังไปหนึ่งที ปังไปหนึ่งทีป๊อปปี้ป๊อปปี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บดีปุ๊บเมื่อกี้อย่าง slow motion slow motion อเมริกาหัว อะไรเนี่ยตัวผมมันชอบนอนบนรถ scooter หรือไง ไม่นั่งให้มันดีๆเนี่ยชอบนอน เดี๋ยวก็ให้ไปนอนที่พระอินทร์เลย อูบูลูลูบูลูลูลูโอ ไปนอนพระอินทร์ซะ นั่นแหละครับ ชีวิต โดดีดงดีโดดีดง โฮ ปังไปหนึ่งที ปังไปหนึ่งที ปังไปหนึ่งทีแซนมาสิ ไปอย่างรวดเร็ว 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 เฮ้ย มันจะมีคลิปนึงที่มันอาจจะสั้นหน่อยนะเพราะมีคนมาบ้านนะครับมันก็เลยแค่9 นาทีนะ คลิปนั้นก็เลยแบบสั้นเกือบที่สุดเลยนะ สั้นที่สุดเลยก็ว่าได้แค่9 นาทีนะ อะไรเนี่ยเมื่อกี้รถติดบั๊กอีกแล้วไม่ตายคันมือ ไม่รู้เป็นอะไร อเมริกา I wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ โอ้ย ชีวิต ช่างน่าเศร้า มันเป็นอะไรอีกแล้วเนี่ย เฮ้อ let's go เอ้า รถขาดครึ่งออกมาเป็นสองท่อน ให้ตายเถอะจอจี้ ดูดิ เห็นไอ้รถข้างหลังไหม มันแยกออกมาเป็นสองท่อนเนี่ย ชีวิต รอบหนึ่งนะครับ หลังจากที่ติดบั๊กมาแล้ว 1,500 รอบ เอ้ยสองรอบ เอ้ย เออ ถูกแล้ว ติดบั๊กเยอะเกิน รถแยกล่างออกมาเป็นสองท่อน ให้ตายเถอะ ราชาบั๊กชัดๆ ตื้อปังมาหนึ่งที ปังมาหนึ่งสิ ปังมาหนึ่งที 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 ติดบั๊กโคตรบ่อยเลย เกมนี้ มันบ่อยจริงๆนะ ตอนนั้นก็ติดบั๊กขาจมดิน แต่ขาจมดินไม่ค่อยบ่อย แต่รถขาดครึ่งออกมาเป็นสองท่อนน่ะ บ่อย แล้วก็หมุนตัวแล้วก็ตายบ่อย แต่ไม่ได้เป็นในคลิปนะ เป็นตอนที่ผมเล่นปกติ มันชอบบั๊กไม่รู้เป็นอะไร แต่บั๊กในคลิปมันก็ดีนะ เหมือนมีอะไรแปลกใหม่ แต่มันจะมีบั๊กหนึ่งที่น่าโมโห เนี่ยไอ้บั๊กเมื่อกี้ มันคือเมื่อกี้คือมันจะตายแล้วถูกไหมแต่มันก็ไม่ตาย ซึ่งเป็นอะไรที่ epic ปังไปที ปาราปิโบ ได้ตายอีกแน่ โอ้โห คราวนี้ไม่ตายหรอก โอ้ยแบตเหลือ 15% please รถแยกล่างออกมาเป็นสองท่อนอีกแล้ว แล้วคราวนี้มันหนักกว่าเดิมอีก ให้ตายเถอะ พระเจ้า เอ้ย ได้น้ำมันแล้ว เอ้ย ฉันจะเล่นเกม ไม่ได้มาติดบั๊ก โอ้อีกรอบหนึ่ง นี่มันราชาบั๊กชัดๆ นี่สองรอบแล้วนะสองรอบแล้วนะ เอ้รถแยกล่างเนี่ย รถแยกล่างออกมาเป็นโกโก้ครันช์ มันเป็นอะไรอีรถแยกล่างออกมาเป็นโกโก้ครันช์ ไม่รู้ทำไม scooter มันเหมาะสำหรับแยกล่าง แต่มันก็ไม่แยกนะ ผมเคยและแยกล่างออกไปดาวอังคารเลย แบบตัวหมุนไปอวกาศอะ แล้วก็ตายพอน้ำมันหมด ชีวนะเป็นแฟนอยู่ได้โบ ปังมาหนึ่งที ปังมาหนึ่งที ปังไปหนึ่งที เดี๋ยว น่าจะไม่หายบั๊กนะรอบนี้ ขี้เกียจไปพออืดพออมแล้ว อเมริกา ผมต้องหยุดตรงนี้ไม่งั้นจะตาย ไม่นะ ไม่นะ บั๊กอีกแล้ว โอ้ย3 รอบแล้ววันนี้ถอยหลังไปลูกพ่อ scooter เดี๋ยวกดไลค์เกมนี้ให้ดูเลย ไม่มีทางกดไลค์หรอก นั่งดีๆดิเฮ้ยอย่าลอยแบบนั้น เดี๋ยวก็ตายไม่รู้ตัว scooter มันชอบเล่นพิเรนไม่รู้เป็นอะไร เดี๋ยวก็แยกล่างอีกแล้ว scooter bug เยอะที่สุดเลยนะ โอ้ จะตกน้ำเพื่อ คือเมื่อกี้เห็นไหมว่าล้อมันอะไรไม่รู้ของมัน อีกรอบนึงนะครับ แล้วผมก็จะพอละ ติดบั๊กบ่อยอะ่ะ ไม่ได้เล่นเลย โมแต่ไปผะอืดผะอมบั๊ก เอ้า หัวมุดดินตาย ดื้อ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  ดื้อดื้อ ดื้อ Subscribe มีกดติดตามด้วยนะครับ ดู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  อเมริกา Let's go ต้องตั้งใจเล่นนะครับ ไม่งั้นจะแตก เพราะตายหลายรอบมากเลย ตายไม่ใช่อะไรนะ ตายบั๊กอะดิ การเรียนรู้โซโดกุในการสมองแบบฟอร์มว่าเด็ก ต้องถอยหลังแบบรถสตาร์ทไม่ติดต้องใช้น้ำมัน ดีเซล ต้องใช้น้ำมันคอเลสเตอรอล แต่เดี๋ยว ดู ดูโอ้โหเป็นงี้โอ้โหล้อเฉยโอเคเพื่อว่าวันนี้ไปก่อนนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ติดตามช่องกันในเพจด้วยครับว่าเกมบ๊ายบาย Goodbye thanks for watching please subscribe บ๊ายบาย